เมื่อผู้ใดกำหนดอ่านเข้าไปถึงจิต จิตนะอ่านจิตนะ จับจิตได้ตัวนั้นเป็นจิตของตนเข้าไปปั๊บท่านเรียกคำนี้ว่าสักกาย หรือเรียกตามบาลีก็ว่าสักกายะ เรียกไทยๆก็เรียกสักกาย สักกะแปลว่าของตน มันเห็นองค์ประชุมของตน องค์ประชุมอะไร บอกแล้วว่ากายนี่คือจิต นะ รับรองว่าพวกปริญญาเก้านี่ฟังอาตมาแล้วคันหูเลย นะ คันแน่นอนคันหัวใจไม่ได้คันแต่หู คันหัวใจเลยที่อาตมาบอก กายคือจิต เอ๊ะ อะไรว่ากายคือจิตได้ไงนะเขาแยกกายแยกจิตกันยังไงดีแยกขาดกันด้วยเลยนะ ซึ่งมันนี่แหละมันบรรลัยตรงนี้มันจบเลยถ้าแยกกายแยกจิตขาดกันบรรลัยเลยกายขาดจิตไม่ได้ กายถ้าไม่มีจิตกายมันก็ไม่มี ฟังดีๆเอาไปทวน กายถ้ามันขาดจิตแล้วขาดธาตุรู้แล้ว มันไม่มีกายไม่มีเหลือเลย เพราะวิญญาณที่ตายไปแล้วเนี่ยออกจากร่างมันไม่มีกาย มันมีวิบาก วิบากของจิตนั่นไปวิบากเรือไปนะ ทีนี้พอรู้สักกายะแล้วท่านก็ให้ พิจารณากาย พิจารณานอก กายนอกกายมันมีเหตุมาจากอะไรก็รู้แล้วนะขณะนี้ตาเห็นได้ยินเสียงอะไรมันก็มาจากข้างนอกเข้าไปถึงข้างในคุณก็ตามเข้าไปรู้ข้างในเรียกว่ากายในกาย และกายในกายนี่แหละมันคือจิตเจตสิก จิตเจตสิกตอนนี้เราก็จะต้องรู้ว่าเริ่มต้นมันเริ่มมันมีอะไรล่ะ มันมีปิติก็ต้องรู้ว่าอาการปิติมันมีในใจ ถ้าคุณสามารถปฏิบัติจริงเริ่มเข้าใจและรู้ของจริงขึ้นมานี่นะ แค่รู้สักกายคุณก็จะปิติ แต่ยิ่งคุณรู้ใหม่ๆเลยไม่เคยรู้เลยนะไม่เคยไปกำหนดหมายว่าอ๋อไอ้นี่เองเหรอกาย สักกายอันนี้เหรอ จิตตัวนี้อย่างนี้เหรออาการจิตอาการลิงคนิมิตเราก็เครื่องหมายหมายเอาจิตตัวนี้ให้ได้อ๋อ การกระทบตาก็กระทบรูปอยู่เนี่ย แล้วเราก็อ่านจิตของเรากระทบ ว่าเออมันมีสภาวะอยู่ในใจเป็นอาการอย่างนี้ มันปรุงแต่งกัน อยู่ในนั้นเยอะเลยนะมันปรุง ปรุงไปแล้วมันชอบหรือมันไม่ชอบ แล้วก็รู้ซ้อนอยู่ในชอบหรือไม่ชอบแล้วก็อ่านตาแล้วก็เห็นอยู่นี่เออใช่มันมีอาการชอบไม่ชอบอยู่ตอนด้วยตอนนี้เห็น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  ชอบไม่ชอบสูงกันไปกว่านั้นอย่าว่าแต่ชอบไม่ชอบเลยนะ มันทุกข์หรือมันสุข นะมันทุกข์หรือมันสุข นอกจากมันชอบหรือไม่ชอบแล้วมันยังทุกข์อีกแล้วมันสุขหรือไม่สุข ทุกข์หรือไม่ทุกข์ซ้อนอยู่อีกก็แยกทุกข์แยกสุขแยกชอบแยกชังอะไรออกไปได้อีกเยอะเลยอาการซ้อนอยู่ใน กายในกาย เพราะฉะนั้นอาการต่างๆนั้นคือเรียกเป็นภาษาว่าเวทนามันสุขมันทุกข์หรือมันไม่สุขไม่ทุกข์เข้าไปในนั้นอีก และแต่ในเวทนานั้นน่ะ มันสุขมันทุกข์ มันมีเหตุอะไรมันถึงมีเป็นสุขเหตุอะไรมันถึงทุกข์ มันมีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยมันถึงทุกข์มีเหตุมีปัจจัยมันถึงสุข อ๋อมันมีอุปทานอุปทานที่มันมาเคลื่อนตัวออกมาเป็นตัณหา มันยึดว่าต้องได้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้สเปคต้องอย่างนี้ถ้าไม่สเปคอย่างนี้ไม่ชอบสเปคอย่างนี้ไม่เป๊ะเลยชอบเลย อ๋อตัวนี้เองมันเป็นตัวที่กำหนด ไอ้อุปทานนี่เป็นตัวกำหนด พอได้กระทบมันก็เกิดคตะเกิดความดำเนินไปเกิดการเคลื่อนที่เกิดปฏิกิริยาเกิดละคตะ ดำเนินไปเกิดอะไรขึ้น กายคตะองค์ประชุมนี่มันเกิดเคลื่อนที่แล้วนะ กายคตะนี่คือ kinetic energy แล้วเป็นพลังงานเคลื่อนที่ขึ้นมาแล้ว มันแต่ที่มันจะจมนิ่งไม่รู้ไม่ชี้อะไรนิ่งไม่รู้เรื่องอยู่เดียวเดียวเดียวใดๆไม่กระดุกกระดิกไม่เป็นอะไร อยู่เฉยๆแล้วตอนนี้เคลื่อนที่ขึ้นมาเคลื่อนที่ขึ้นมาปั๊บ ถ้ายิ่งมีตัวเหตุปัจจัยเข้ากระทบสัมผัสเข้า เป็นเรื่องเลยตอนนี้ชอบหรือชังสุขหรือทุกข์ นอกจากชอบหรือชังไม่พอกระสันตัณหาอยากเอาแย่งชิง แรงเข้าไปถึงขั้นแย่งกันทำลายกันทำลายกันฆ่ากันแกงกัน จนได้มาเพราะว่าคนนั้นมันตายแล้วมันแย่งไม่ได้แล้วได้สิทธิ์แล้วมันถึงจะสำเร็จ มันก็เป็นอย่างนั้นรุนแรง เพราะฉะนั้นใน เวทนามันก็มีจิตหรือเจตสิกอาการของจิต เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาจะสุขจะทุกข์ก็เพราะจิตมันเป็นตัวราคะหรือโทสะ ก็ไปรู้จิตในจิตอีกเป็นสราคะสะโทสะสะโมหะเข้าไปอีก ก็จับตัวเหตุได้จริงๆเลยตัวนั้น ถ้าในจิตของคุณมันไม่มีจริงๆเลยมันไม่มีตัวนี้ มันก็เป็นธรรมะที่ว่างเปล่าจากตัวนี้ ตัวเหตุที่มันจะต้องได้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้เป็นอุปทานตัวเนี้ย มันไม่มี มันก็ไม่ไม่ไม่มี คำว่าธรรมะแปลว่าสิ่งที่มีทรงไว้อยู่ในจิตของเรา มันก็ไม่มีอะไรทรงอยู่ตรงนั้นมันไม่มีอะไรมีอยู่มันไม่มีอะไรเป็นอยู่มันไม่มี ธรรมะก็ไม่มี เพราะธรรมะเนี่ยมันก็ไม่มี เมื่อธรรมะก็มีจิตมันก็ไม่มี มันเป็นเวทนามันก็ไม่มีมันเป็นเหตุให้เวทนาต้องสุขต้องทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์พักยก แต่ถ้ามันไม่สุขไม่ทุกข์ไม่พักยกเป็นเนคขมสิตะอุเบกขาเลยมันไม่สุขไม่ทุกข์เพราะมันดับเหตุไม่เหตุไม่ไม่เกิดอีกเลยนั่นอ้าวไอ้นั่นน่ะสมบูรณ์ แต่นี่คุณยังไม่ได้ไปฆ่าเหตุอย่างแท้จริงมันพักยกเท่านั้นเองแต่คนไม่รู้แล้วไปหาวิธีให้มันพักยกดื้อๆไปนั่งหลับตาไปทิ้งไปขว้างไป ทำเมินๆไม่เอาใจใส่ไม่เกี่ยวไปข้องอะไรไปเฉยๆเท่านั้นเอง มันก็ไม่ได้จัดการกับเหตุนี้ เมื่อได้เมื่อไม่ได้จัดการกับเหตุนี้ มันก็อยู่ของมันอยู่งั้นน่ะ อย่าว่าแต่ล้านปีเลยล้าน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 ปีมันก็อยู่เพราะมันแน่ยิ่งกว่าไวรัสไวรัสอยู่เป็นล้านปีนะ นี่เขายังจะเอา เจรสิกอะไร นะ เจรสิกพาร์คไอ้พวกนี้เขาจะเอาขึ้นมาอยู่เลยมันอยู่กี่ล้านปีมาแล้วอ่ะ มันตายนะ ไอ้นี่มันแน่กว่านั้นอีก ทนทานกันอีกมันอยู่ได้นานกันอีกเอานี่จริงเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะ เพราะงั้นเมื่อพระพุทธเจ้าว่าเราก็ไม่ไปไอ้นั่นแหละต้องต้องหาปัจจุบันนี่เลย มีกระทบมีผัสสะ เพราะผัสสะนี่มันต้องมีนามด้วย เพราะฉะนั้นในความหมายของพระเจ้าที่บอกว่านามมันมีเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการเนี่ยครบแล้ว เพราะฉะนั้นคุณมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ส่วนสังขารขันธ์นั้นท่านแจกว่าเจตนาผัสสะมนสิการนี่เป็นตัวปฏิบัติ คุณต้องมีวิภพสัตมโนสัญเจตนาตัววิภวตัณหา เจตนาจะไม่ให้มันมีภพแล้วก็มาปฏิบัติตรงนี้ การปฏิบัตินั่นแหละคือมนสิการ การจัดการการทำ ทำให้ไม่ได้ที่ใจเราเนี่ย แล้วใจเราจะจับได้วิญญาณที่จะเกิดขึ้นมาปั๊บมันเป็นตัวหลัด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 เลยเนี่ยจับได้หลัดหลัดคาหนังคาเขาเลยเนี่ย คาหนังคาเขาเลยจัดหลัดหลัดเกิดอยู่เดี๋ยวนี้นี่นี่ นะก็อยากกระทบเดี๋ยวนี้อยากเดี๋ยวนี้นี่นี่นี่จับโจรเองจะกระทบเดี๋ยวนี้เองอยากเดี๋ยวนี้ เองจะเอาเดี๋ยวนี้ หรือเองจะไม่อยากเองจะทำร้ายเดี๋ยวนี้เองจะฆ่าจะขจัดมันคุณไม่ชอบคุณชังคุณจะทำร้ายมันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ตัดเลย โอ้โห ยิ่งกว่าตำรวจ ยิ่งกว่าตำรวจ ใหญ่เลยนะเนี่ย จับคาหนังคาเขาเลย สำนวนไทยเรานะ จับคาหนังคาเขาได้เลยลัดลัด เพราะวิธีการของพระเจ้าทุกบอกต้องมีผัสสะ และวิญญาณจะเกิด แล้วก็อ่านไปในวิญญาณหรือจิตนี่แหละ วิญญาณในจิตเนี่ยอาการมันเกิดวิญญาณนี่เกิดเป็นปัจจุบัน จิตคือภาษาเป็น เป็นสามัญนาม เป็นคำนาว มันเป็นองค์รวมเป็นความรวมคำว่าจิตนี่รวมรวมหมดวิญญาณนี่เป็น proper noun จำเพาะตัว นี่มันเกิดทันทีเห็นมันได้ อย่างนี้แหละสักกายะตัวนี้วิญญาณ จิตนะสักกายเนี่ยวิญญาณตัวเนี้ย มันเกิดมาหลัดๆตอนนี้จนกระทั่งจับวิญญาณผีได้ มันเป็นวิญญาณ ผีมันเป็นองค์ประชุมของกายกะลิ แปลว่าไอ้ตัวโทษตัวนักโทษใหญ่ กายกะลิ กะ กาลีเนี่ยมันเป็นพหูพจน์ไป กะกะลินี่ตัวนี้ของเรากำลังเห็นโดยนี้ของเราเองไม่ใช่เป็นพหูพจน์ไม่ใช่ของคนอื่นอย่าไปยุ่งคนอื่นเขา กายกะลิตัวเนี้ย อ่านได้ทันที คุณก็จัดการกับตัวนี้ จัดการกับตัวนี้เรียกว่ากายในกายซึ่งมันเนื่องมาเป็นอาการต่อมาเป็นเวทนาเป็นจิตจนกระทั่ง จากสิ่งเหล่านี้รวมๆแล้วแยกเข้าไปเจาะเข้าไปจนกระทั่งจับตัว อาการสำคัญคือมันมีราเป็นอาการราคะหรืออาการโทสะได้ ก็กำจัดอาการนี้ให้หายไป เรียกว่ามันมีชีวิต เป็นชีวิตรูป เป็นชีวิตจินทรีย์จินทรีย์ก็คือดีกรีของมันน้ำหนักของมัน หนักเบามากแรงอะไรก็แล้วแต่หรือเบาหรือแรง นี่เนี่ย จัดการลงไปวิธีของท่านก็คือหนึ่งรู้มันให้จริงว่ามันไม่จริง รู้มันให้จริงว่ามันไม่จริง รู้มันให้จริงว่ามันมันมันตัวปลอมมันไม่ใช่ตัวจริงมันไม่ใช่ตัวจริงมันไม่มีตัวตน แต่มันมัน ไม่ใช่มันที่ไหนละกูนี่แหละ หลงโง่ว่ามันมีตัวตน แหม ไม่ใครเลยตัวเองไงแหละ ไม่รู้จะโง่ไปถึงไหน มันไม่มีตัวตนจริงๆต้องยืนยันพิสูจน์ว่าไอ้พิสูจน์ยังไง ก็มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดกาลมันไม่เที่ยง อ่าคุณยึดมันอยู่มันก็มา ไม่ยึดมันมันก็ไม่มา จนกระทั่ง เราพยายามที่จะไม่ให้มันมาแม่มันไม่ให้มันยึดโดยวิธีรู้นะไม่ใช่วิธีไป ลืมวิธีข่มมันไม่ให้มันขึ้นมา ขึ้นเลยกระแทกด้วยมีผัสสะกระแทกให้มันขึ้นมาด้วย ของพระเจ้าท่านกลับกันกับทางฤาษีทาง ที่เขา สะกด ไว้แต่อันนี้ท่านให้ขึ้นมาเลย ขึ้นมาแล้วก็จะต้องพยายามรู้ด้วยปัญญาให้จริงว่า ไอ้พวกนี้มันทรมานคนมันนานับชาติ เวรจริงๆเลย จนเราจะเกิดญาณปัญญาของแต่ละคนเห็นเองอย่างนี้แล้วโอ้ป่วยการมันไม่เที่ยงมันพาทุกข์มันเป็นภาระ ก็ไปหลงมันมีอยู่นี่มันก็มีอาการที่เราติดยึดว่ามีนี่แหละมันมี เรานี่แหละ เพราะคำว่ามีหรือไม่มีนี่แหละเป็นอาการสองอย่างที่พระเจ้าท่านตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มสิบหก ข้อสี่สิบสามเนี่ย อาตมาจำได้ในข้อสี่สิบสาม นี่เล่มสิบหกอาตมาติดมือมาอยู่นี่